สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ RPA Robot Channel ครับ ช่องของเราจะเป็นการนำเสนอถึงตัวอย่างการนำเข้า RPA จุดเปรียบเทียบของ RPA Tool และข้อควรระวังก่อนการนำเข้าครับ โดยเนื้อหาในวันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบ RPA Tool ในหัวข้อ คุณสมบัติของ UiPath StudioX Studio X คือเวอร์ชันใหม่ของ UiPath Studio ที่เป็นเครื่องมือสำหรับพัฒนา RPA ซึ่งถูกปล่อยออกมาในเดือน 4 ปี 2020 โดยเป็นเวอร์ชันที่การควบคุมต่างๆ สามารถทำได้อย่างง่ายๆ เนื่องจากกลุ่มเป้าหมายคือให้สำหรับคนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ได้ใช้งานตามประโยคแนะนำที่เขียนไว้บนเพจของบริษัท UiPath ว่า ใครๆ ก็สามารถพัฒนา RPA ด้วยตัวเองได้แค่ใช้ Studio X ในเวอร์ชันนี้จะเน้นไว้เฉพาะฟังก์ชันที่ถูกใช้งานบ่อยๆ อย่างเช่น Excel Outlook Word แถมยังมีการเตรียมเทมเพลตสำหรับฟังก์ชันดังกล่าว ให้ผู้ใช้งานไว้เป็นจำนวนมาก ทำให้สามารถทำโปรแกรมได้ง่าย สิ่งที่ Studio X แตกต่างกับเวอร์ชันเก่าอย่าง Studio อย่างเห็นได้ชัด ก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องมีตัวแปรหรือ variable ในการสร้าง flow อีกต่อไป โดย Studio X จะมีการใช้งานคอนเซปต์ใหม่ที่เรียกว่า Card ซึ่งสามารถสร้าง flow ได้ง่ายๆด้วยการลากระวาง card นี้ อีกทั้งกระบวนการทำซ้ำของเวอร์ชันเก่าที่ต้องกรอกตัวแปรก็กลายเป็น card เช่นกัน ทำให้ในเวอร์ชันนี้ไม่จำเป็นต้องทำการกรอกตัวแปรหรือ variable อีกต่อไปแล้ว กล่าวโดยสรุปคือเวอร์ชันเก่าอย่าง Studio นั้นเดิมทีแล้ว คนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็สามารถใช้งานได้ก็จริง แต่ก็ต้องมีการเรียนรู้พอสมควรจึงจะสามารถให้ robot ทำงานได้อย่างเสถียร แต่ Studio X นี้เรียกได้ว่าถูกทำมาเพื่อให้คนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ เพราะสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายและไม่ต้องมีการเขียนโค้ด ดังนั้นหากคุณเป็นผู้เริ่มใช้งานมือใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทำ RPA หรือ programming เราขอแนะนำให้ใช้ Studio X ก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สิ่งที่เราอยากจะบอกให้ผู้ชมทุกท่านรับทราบก็คือ เราคิดว่าสามารถเพิ่มผลผลิตของงานได้ด้วยการใช้ RPA ครับ การทำงานในแต่ละวันของทุกๆท่าน น่าจะมีงานที่จริง ๆ แล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่กลับต้องมานั่งทำซ้ำๆอยู่เรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเราให้ RPA Robot จัดการงานตรงส่วนนี้ซะ เราก็สามารถนำเวลาไปทุ่มเทให้กับงานระดับสูง ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นครับ ถ้าหากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านแล้ว ขอรบกวนกดไลค์ Subscribe กันด้วยครับ ใช่แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย